ค่ะ โอ้โห ตัวน้องตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมาก น้องปุ้มค่ะคนไหนน้องปุ้มคะเอามาเลย อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนคะ แอบแกล้งเด็ก <laughs> น้องปุ้มนะคะ น้องวีวีค่ะ สาวน้อยตัวเล็กของเราเนี่ยค่ะ น้องนาโอมิค่ะ น้องเบลค่ะ แล้วก็น้องต้นหลิวนะคะ เดี๋ยวโค้งคำนับแนะนำตัวกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวให้น้องๆคนอื่นไปพักกันก่อนนะคะ น้องปุ้มค่ะ อยู่กับพี่ก่อนนะคะ น้องวีวีพักก่อนไหมคะ พักก่อนนะ พักก่อนดีกว่าเนาะ โอเค <laughs> น้องปุ้มเล่น piano ใช่ไหมคะ ประจำที่เลยค่ะ สำหรับน้องปุ้มนะคะจะมาโชว์ลีลาการเล่น piano นะคะกับเพลง Part of Your World ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องปุ้มด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะน้องปุ้มค่ะ ต่อไปค่ะสาวน้อยน่ารักของเรานะคะโอ้โห